วัสดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่าน เนี่ยค่ะมื้อนี้ Tukta ก็มายืนรอลูกขึ้นรถบัสไปโรงเรียนอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ฝนตกรินปรอยๆ เลยพ่อพี่น้อง ฝนตกนะคะ You see? Did you put umbrella up? โอเค เดี๋ยวให้ลูกกางร่มก่อนค่ะ ไลชา
Mom, no.
ไลชา come on. Okay, I can just hold it. You want to bring that at school too?
Yeah.
รถบัสมาแล้วนะคะ I'll hold you. Let mommy grab you. ไปแล้ว ลูกชายขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว ลูกสาววิ่งไปก่อนแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ ฝนตกพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกแทบแบบทุกมื้อเลย เกือบทั้งอาทิตย์เลยนะคะ โอ้ ดูบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูอันใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เบิ่งในใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้ก็หล่นเต็มแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาเปลี่ยนสีเยอะกว่านี้นะคะ Tukta จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ชมดูสิคะ หมอกก็มืดครึ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักหยังเป็นหยัง อันประเทศนี้ ถ้าอากาศแบบนี้เนาะ คนหลายๆ คนก็จะไม่สบายนะคะ เบิ่ง ตอนนี้ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ดู นี่ เขียวก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ โน่นค่ะ นั่นก็กลายเป็นสีเหลืองแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยว Tukta จะไปถ่ายภาพบรรยากาศอันแถวถนนแถวฟาร์มให้เบิ่งนำเนาะค่ะ ช่วงเช้าเนาะ <laughs> โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย อันอยากถ่ายคลิปวิดีโอ อยากเฮ็ดคลิปวิดีโอ ก็อยากเฮ็ด ยอดวิวก็น้อยหน่อยพ่อพี่น้อง อันซอยกดติดตามให้ข่อยแหน่ <laughs> ข่อยสิได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็เป็น Tukta ทำคลิปเกี่ยวกับวิวบรรยากาศ แล้วก็เป็นแบบว่าทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอันเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะ ก็ทุกอย่างที่เห็นทุกอย่างที่ขวางหน้า Tukta ก็จะเอามานำเสนอ เอามาอัปเดต เอามาแชร์กับพ่อพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะ จั่งใดก็ซอยกดติดตามให้แหน่เด้อ <laughs> กดแชร์พร้อมก็ได้เนาะค่ะ วิดีโอก็อยากทำ อยากออกไปหางานเฮ็ดก็อยากออกไป อยากมีงานเฮ็ดก็อยากมีงาน อยากได้เงินก็อยากได้เงิน อันแล้วก็อะไรนะ อยากมีเวลาก็อยากมีเวลาค่ะ แต่ว่าที่แบบอยากมากๆ เลยก็คืออยากมีเงินเนาะค่ะ <laughs> โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวอันคลิปวิดีโอสิยาวเนาะ เดี๋ยว Tukta จะขอจบคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จบเดี๋ยว Tukta จะออกไปถ่ายภาพวิดีโอข้างนอกให้เบิ่งนำเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวข่อยว่าสิไปถ่ายอันภาพวิดีโอข้างนอกให้พวกเจ้าเบิ่ง ข่อยเปลี่ยนใจแล้วพ่อพี่น้อง ก่อนข่อยจะจบคลิปวิดีโอข่อย ว้าว พ่อพี่น้อง อันหมาก โอ้ย อันหมากมะระฟักแม้วข่อยขึ้นมาให้ข่อยหน่วยหนึ่งแล้ว โอ้ย ปีนี้ข่อยสิได้พันบ่น้อ เบิ่งแหน่ ก็คือปีนี้ทุกอย่าง มะระแม้วหรือว่าฟักแม้วของข่อยเนี่ย ปีนี้ไม่ค่อยจะได้ผลดีนะคะ ของเพื่อนข่อยคนหนึ่งคือกัน โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวข่อยสิมาเด็ดยอดไปผัดกินอยู่นี่ค่ะ ยอดของฟักแม้ว